สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกับผมอีกนะครับผมพอดี วันนี้ผมก็มีเหรียญสิบ บาทนะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาให้รับชมนะครับผม นี่ครับสภาพอาจจะเก่าหน่อยนะครับผม เหรียญนี้ถือว่าสำหรับผมนะครับ ระยะเวลา หนึ่ง เดือนในการสะสมนะครับผม เหรียญนี้ผมสามารถหาได้ถึงแค่ สอง เหรียญนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะหายากนะครับ สภาพเหรียญค่อนข้างจะเก่านะครับ เพราะว่าเจอแค่นี้จริงๆนะครับ ผมเจอแค่ สอง เหรียญนะครับ เก่ามากนะครับ สภาพ ไม่ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เก่าหน่อยไม่ได้เช็ดไม่ได้ขัดนะครับ เป็นสภาพเดิมๆเลยนะครับผม โอเคนะครับ ผมเหรียญนี้ อ่าความคิดผมนะครับเหรียญนี้ค่อนข้างจะหายากนะครับ ผมแล้วก็ราคาหน้าเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็ราคาอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ ไม่ได้สูงไปกว่าหน้าเหรียญนะครับ เพราะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่การผลิตค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ ผม แต่ในอนาคตนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเจอเหรียญนี้นะครับ ผมแนะนำให้เก็บสะสมนะครับผมค่อนข้างจะหายากค่อนข้างจะไม่ค่อยจะมีนะครับ ผม โอเคครับ ผมขอบคุณครับ